สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map TOT Peace นั่นเองนะครับก็ เป็น map คล้ายๆกับกาวพีซเลยเนาะแต่แค่ว่ามันไม่ได้เป็นเน้นทางในสักทางนึงนะครับอันนี้เน้นฟาร์มซะมากกว่านั้นเน้นสนุก เน้นเรื่อยๆนะครับแบบนี้ โอเคน่าจะ ยังดูเก่าๆยังดูบักๆอยู่ อันนี้นะผมก็มานั่ง เล่นให้ดูเฉยๆเลยไม่รู้จะลงแบบอะไรนะ แบบรถไฟ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะลง ยังไงดีเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ <laughs> เห็นมีคนถามเลยเปลี่ยนสีรถไฟยังไงผมไม่รู้นะ มันไม่มีให้เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนดี อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรอะเพิ่งเห็นด้วย มัน ปลิวไปนู่นแล้วอันนี้กล่องโดเนทไม่เกี่ยวกัน ไม่เดี๋ยว ไม่มีใครตีบอสหน่อยหรอว่าแบบ เสกบอสอะไรเงี้ยอ๋อแบบนี้เพิ่ง on มา4นาที ไม่มีใครเสกบอสหรอกงั้น on 4นาทีใช่ปะขอไปเกาะ ปลา อันนี้ประตูโดเรมอนนะครับ อันนี้ประตูโดเรมอนไปที่ไหนก็ได้นะครับ skill มันคือการไปที่ไหนก็ได้นี่แหละ ตีหัวคนก็ได้ด้วยนี่ อันนี้น่าจะมีบอส noob อยู่แหละอ่ะไม่มีวะ แม่งตายโหงมาแล้ววะ ไหนดูดิ อ๋อมีอยู่ อันนี้เอาไว้ทำผล แสงตื่นนะครับเอ้ยมีคนเปิดแสง มีคนเปิดแสง แสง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 บอสแสงบอสแสง โยโร่คัสตาร์ดเค้ก ผลที่ผมใช้นะเป็นผล สั่นตื่นนะครับนี่ สั่นตื่นค่อนข้างจะได้เปรียบหน่อย skill ค่อนข้างจะนานหน่อย ไอ้พวกใช้แสงทั้งหลายแหละ สั่นตื่นนะครับจะเป็นผลที่ทำยากที่สุดในแบบนี้นะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควร เอ้ยอยู่เหลี่ยม ตีบอสนี้ต้องอยู่สักเหลี่ยมเหลี่ยมประมาณนี้ให้บอสมันหาย มึงมาอยู่กับเชี่ยอะไรเหลี่ยมกับกูวะฮะ นี่เหลี่ยมประมาณนี้ บอสจะได้ ไม่มาตีเรานะและการ skill มันไอ้นี่ด้วยไม่ถึงปะ โอเคได้อยู่ สั่นตื่นนับ ของผมใช้มันจะมีเฉพาะผลตื่นเท่านั้นนับที่จะมี4 skill นะในแบบนี้ ถ้าผลอื่นที่ยังไม่ตื่นนะมันจะมีเพียงแค่ประมาณ3 skill ตายเถอะวะฮะ เรียบร้อยตายครับตุยไปแล้ว1 EA ไม่ได้กัญชาวะกัญชาเนี่ยเอาไว้ทำไอ้นี่นะครับแสงตื่นนะครับส่วนล็อกเอาไว้ทำสั่นตื่นนะครับส่วนอันนี้ก็เอาไว้เสกบอสได้นี่บอสนูบ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ส่วนมืดตื่นก็มีนะผลมืดตื่น เปิดประตูก่อน อันนี้คือบอสมืดนะครับบอส ความมืดเนี่ย ต้องมีหินเสกก่อนนะหินเสกผมไม่มีเจมพอนะเสกไม่ได้ <laughs> โอกาส drop นะครับอันนี้มีโอกาส drop orb สำหรับทำ ผลมืดตื่นนะครับก็คือ 50-50% นะ พอได้เจ้าผลมืดตื่นมาแล้วผมก็แนะนำเลยว่าให้ไปตีบอสได้นี่ต่อเลยบอสสั่นถ้าเกิดใครอยากจะได้สั่นนะครับแนะนำว่า ถ้าเกิดตีโซโล่บอสนะครับแนะนำให้มาได้ผล dark ตื่นก่อนนะก็คือผลความมืดตื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ ค่อยไปตีบอสสั่นนะครับ สำหรับแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ แบบ เวลไม่ถึงนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะประมาณไหนถึงจะตีบอสมืด ให้ดับได้นะหรือโซโล่ได้ก็ผมจะบอกให้นะครับก็คือเวลสัก 6,000 ถึง 7,000 นะครับถ้าเกิดไม่มีคนช่วยนะแบบโซโล่นะแต่ถ้าเกิดมีคนช่วยหน่อยก็ คงจะใช้เวลาสัก คงต้องใช้เวลสัก 3,500 นะครับ 3,500 ถึงสัก 4,000 5,000 โดยประมาณนะประมาณนี้เวลนะ ส่วนบอสแสงนะครับก็ จะทำแบบตื่นได้ก็ต้องเวล 3,000 ขึ้นไปนะครับส่วน ผลมืดนะครับผลมืดตื่นก็ต้องเป็น 3,500 ขึ้นไปนะครับส่วนผลสั่นรู้สึกว่าจะ 4,000 นะ 4,000 หรือ 3,500 ขึ้นนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ละผลตื่นนี่ต้องใช้เลเวลนะครับอันนี้ผมตันเลยนะเวลตันแล้วไม่ต้องมานั่งสนใจเวลผมนะเล่นมาประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนฟาร์มเวลแล้วกันง่ายๆไม่รู้แหละว่าจะทำอะไรนะผมจะมาสอนฟาร์มแล้วกัน วิธีจะฟาร์มเวลนะครับถ้าเกิดสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะคนที่เพิ่งเล่นแนะนำให้หาดาบเล่มนี้มาให้ได้ก่อน นี่ดาบคาตานะนะดาบเริ่มต้นเลยดาบโง่ๆนี่แหละ มันจะทำให้คุณฟาร์มเวลได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ควักดาบออกมาก่อน ฮะคาตานะหยิบออกมาดิ นี่ คาตานะโง่ๆนี่เลย ถามว่ามันจะทำให้คุณผู้ชม ฟาร์มเวลได้ง่ายๆไงคมก็กลับด้านนะไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ยครับเดี๋ยวไปเจอกันก่อนนู้นเลยขอเวลาสักครู่โอเคมาถึงแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสมมุติเอาแล้วกันเสียตังค์อีกแกคลิปนี้ไม่ได้คลิปนี้หวังว่าจะคนดูเยอะนะเสียตังค์ทุกรอบเลยเล่นแบบนี้ทีไรเสียตังค์ทุกที <laughs> อันนี้นะเป็น re status ผมจะ re status ตัวเองนะครับเอา status ช่วงนั้นนะผมจะอยู่ประมาณสัก 60อัพไปที่ดาบนะครับ60ส่วนเลือดช่างหัวแม่ง ดาบสักประมาณ60นะครับแล้วก็ status ในการอัพนะเราต้องอัพดาบ60นะ30ถึง60นะครับโดยประมาณบางคนก็คงไม่ถึง60หรอกแต่ของผมช่วงนั้น แหมฟาร์มเวลฟาร์มไวนะ พอถึง60แล้วนะมาที่ตรงนี้นี่ตามมาเลยนะ มาเกาะนี้นะเกาะป่านั่นคือเกาะเริ่มต้นนะครับนี่เกาะป่ามาทางนี้ พอเรามาปุ๊บเรามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ต้นไม้ต้นนี้จำเอาไว้นะครับนี่ต้นเหลี่ยมเลยนะเนี่ย เหลี่ยมฟาร์มเนี่ย หลบก่อน ทำไมมึงใช้เหลี่ยมเดิมไม่ได้ไง เฮ้ยไอตัวนี้แม่งมาเสือกว่ะ มันไม่ติดว่ะ เดี๋ยว ต้นนี้ก็ได้ถ้าต้นนั้นไม่ได้ต้นนี้ก็ได้ ต้องทำให้มันมาตัวเดียวนะคือการลากให้แม่งมาตัวเดียวแล้วก็มาอยู่หลังต้นไม้แบบนี้ แล้วก็ตีไปเรื่อยนี่ ตีไปเรื่อย เรื่อยมันก็จะลดเรื่อยๆนะครับ ที่เหตุผลที่ต้องใช้ดาบเล่มนี้นะเพราะมันยาวนะครับ damage มันจะได้ถึง ถ้าเกิดกลัวมันตีโดนนะครับเราก็ถอยออกมาหน่อย นี่ damage มันยาวดาบยาวไม่ต้องห่วงนะครับดาบเรายาวอยู่แล้ว แหม ตีไปเรื่อย ตีไปเดี๋ยวมันก็ตายเองนะครับ ไอตัวพวกนี้นะครับตีทีเดียวเราก็ตายนะแต่ถ้าเกิดเรามาทำแบบนี้นะครับตีเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นการฟาร์มเวลที่ง่ายที่สุดนะครับที่ผมจะแนะนำได้ เพราะว่าเริ่มต้นยังไงคุณผู้ชมก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วพอ มันตายเสร็จปุ๊บเราก็รอมันเกิดพอมันเกิดเราก็มาใช้เหลี่ยมเดิมนี่ เหลี่ยมต้นไม้นี่อย่างนี้แล้วก็ตีไปนี่เห็นเปล่า มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะครับวิธีการฟาร์มง่ายๆเลย ฟาร์มตรงนี้ไปถึงเวลเป็นพันเลยนะ สักเวล 1,000 ก็ไปตีบอสต่อเลยนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่ดิ กดโอเคด้วยนะไม่กดโอเคเดี๋ยวแม่งไม่ไอ้นี่ให้ เดี๋ยวมันไม่ save ให้ พอมาอยู่ตรงนี้เราจะ อันนี้เราจะไปไกลมากนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นจาก60ก็เท่าไหร่ สักเพิ่มเข้ามาสักประมาณนี้มันน่าจะได้สักประมาณนี้แหละ120ถึง150นะครับ damage เราก็จะหนักขึ้นนี่เห็นปะ มันน่าอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราอัพเลือดด้วยนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ damage ของดาบ พอสักพักหนึ่งเราก็มาตีบอส บอสใช้เหลี่ยมซิกได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้เหลี่ยมซิกไม่ได้ นี่เหลี่ยมนะ เหลี่ยมต้นไม้เหมือนเดิม หลบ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  นี่ พยายามหลบแล้วก็ ตีไป ถ้าเกิดไม่โดนก็ขยับเข้าไปได้นะ แต่เราอย่าลืมด้วยมันถือดาบนะ ยื่นให้ดาบมันโดนก็พอ ดาบเล่มนี้นะ damage ดาบมันจะยาวตามความยาวของดาบเลยนะ เฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะ เล่มอื่นแม่งไม่ติด เล่มอื่นแม่งไม่ได้ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าทำไมทั้งๆที่ยาวเท่ากันแท้ๆ แต่ต้องเข้าโคตรใกล้เลยนะ body block มันไม่เหมือนกันนะ แต่ละเล่มก็ยังงงๆอยู่นะ นี่นะ ไปเรื่อยๆ skill กดได้นะ กด Z skill กด Z ปุ๊บ skill ก็แรงเหมือนกันนะ กด skill ไปด้วย แล้วก็นั่งตีไปด้วยเรื่อยๆได้นะครับ นี่ เห็นปะ ใช้ macro ช่วยก็ได้นะ ใครมี auto click ก็ใช้ auto click ช่วย กด skill กดตีไปพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ ฟึบจนตายนะครับ บอสตัวนี้ก็จะมีดาบให้เราด้วย ก็คือดาบเล่มนี้ ดาบนี่คาตานะเล็กนี่ นี่ ดาบเล่มนี้ skill วิธีการฟันแม่งก็เปลี่ยนไปนะ ลากบอสมาเหมือนเดิมนะครับ หลบต้นไม้ หลบหลังต้นไม้ ถึงเมื่อถึง โอเคยังถึงอยู่ ถ้าได้เล่มนี้มาก็จะฟาร์มง่ายขึ้นนะ เพราะเล่มนี้มันแรงมากนะ แรงกว่าเริ่มต้นนะ นี่ skill ก็ไปได้ skill Z มี skill เดียวนะ ดาบทุกเล่มเลยมี skill เดียวนะ นี่ ก็จะแรงขึ้นนะครับ เห็นเปล่า พอเราฟาร์มจนได้ดาบนะครับ เราก็จะฟาร์มง่ายขึ้น นี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะ พอได้เลเวลหนึ่งนะ แล้วก็มาที่ ไปที่ noob ก็ได้ เอ้ย noob ไม่ได้ดิ มันต้องไปอีกเกาะหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน noob เกิดเปล่า ไม่เกิดนะ noob นะ ถ้าเกิดเวลพันก็มาตีได้นะ แต่แนะนำให้มีผลสั่นก่อนนะ ผลสั่นธรรมดานี่แหละ นี่นะ ผล quake เนี่ยแหละ ผล quake ธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวขอประตูก่อน ประตูไปที่ไหนก็ได้ ไปที่เกาะไหนวะ เนินเขาต่ำไม่ใช่ นี่ เกาะนี้นะ มันจะอยู่เกาะข้างหน้าของเกาะแรกนะครับ เรามาเกาะนี้ต่อเลยนะ พอมาเกาะนี้แล้วเรามาตีตรงนี้นะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะ เป็นการแนะนำฟาร์มนะ มาตีตรงนี้ต่อเลย นี่ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ใช้ต้นนี้ในการฟาร์มได้นะ นี่ เข้าไปชิดเลยต้นไม้แล้วก็ตีไปเรื่อย ตัวนี้จะเปราะบาง ไม่เท่ากับตัวนู้นนะครับ ตัวนี้จะถึกกว่า นี่กด skill ไป กด skill ไปนะครับ ตีแล้วก็กด skill ไป แบบนี้ Status ก็น่าจะ สักประมาณ เท่าไหร่จากตรงนู้นนะ ผมว่าน่าจะสัก300ก็ได้แล้ว ถ้าฟาร์มไปเรื่อยยังไงกว่าคุณผู้ชมจะได้คาตานะก็น่าจะ300 damage ก็น่าจะแรงขึ้น มาสักนิดนึงประมาณนี้ ตีตัวนี้ไปเรื่อยนะจนคุณผู้ชมได้เป็นเวล หลายพันอยู่นะ มันฟาร์มตรงนี้ได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวว่าจะเวลไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นยากก็เฉพาะตอนที่ถึงเวล 10,000 แล้วนะมันจะไม่ขึ้นเลยนะเลเวล 10,000 มาตีพวกตัวพวกนี้ก็จะไม่ขึ้นเลยนะแต่ถามว่าทำไมของผมขึ้นนะ เพราะว่าผมไปดันบอสนั่นเองนะ <laughs> ไปดันบอสจนเวลตันนะโคตรเปลืองตังค์อะบอกให้การจะมานั่งดันบอส ดันบอสคืออะไรเป็นการไปตีบอสนั่นเองนะครับก็คือเป็นการไปตีบอสจำพวกแบบ บอสตามเกาะ นี่บอสพวกนี้บอสแสงบอสสัน บอส นูบอสมืดบอสอะไรต่อบอสอะไรก็ตามแต่นะ บอกเลยว่าเปลืองตังค์มากโอเคอันนี้เป็นการฟาร์มบอส อีกวิธีหนึ่งนะพอคุณผู้ชมมีตังค์เหลือๆได้สัก1 ล้าน1 ล้านบาท ขออนุญาต อัพ เท่าเดิมซะ ไม่งั้นเดี๋ยว ลำบาก อัพผลมา โอเค พอคุณผู้ชมมี damage ดาบสัก600สมมุติไปเรื่อยๆ ประตูไปที่ไหนก็ได้อันนี้ ยังไม่สอนทำแล้วกันนะมาก่อนเริ่มต้น มีเงิน1 ล้านนะ มาก่อนเริ่มต้นมาทำไมนี่มาอย่างนี้เลยนะ ดูแลวจำและนำไปใช้ มาที่เกาะนี้ สุ่มผล สุ่มไปเรื่อยจนกว่าจะได้ผลที่เราต้องการ ได้มาได้1ผลที่ต้องการนะครับ สุ่มสัก10ผล10ผลได้ของที่ต้องการกี่ผล โอ้3เลยว่ะโคตรกำไรเลยว่ะเฮ้ย แม่กำไรจริงๆเลยจังหวะเนี้ย ผลขยะพวกนี้ทิ้งไปผลมืดเนี่ยดีผลสั้นเนี่ยดีแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะเราไม่ใช้นะผลพวกนี้เราไม่ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้เราก็มาที่เกาะนี้เกาะอะไรเอ่ย นี่นะครับ เกาะตรงนี้นะครับถามว่ามาทำอะไรที่เกาะนี้ฟาร์มตังไงรออะไรล่ะเกาะนี้เป็นเกาะที่ฟาร์มตังดีมากนะผมบอกไว้ให้ วิธีการฟาร์มนะครับง่ายๆเลยเราต้องมีผลทราย นี่เรียกบอสขึ้นมาพอเรียกเสร็จปุ๊บเราก็มานี่ เรียกบอสไซตามะมาตบนะ ตบโดยการที่ลากแม่งลงไปนี่แหละ ฟึบเราก็จะได้ตังค์ขึ้นมาเห็นปะ มันจะได้ตัวละ1 ล้านนะครับ เก็บมาด้วยดีกว่าเผื่อแม่งมีคนมีประตูแล้วแม่งวาร์ปมา เฉพาะคนที่เสกเท่านั้นนะที่จะได้ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้เสกต่อให้มาตีบอสมันก็ไม่ได้นะเฉพาะคนที่เสกเท่านั้นนะ10 ล้านแล้วเมื่อกี้มี8 ล้านตอนนี้มา10 ล้านแล้ว นี่ ใช้วิธีนี้เรื่อยๆนี่เห็นเปล่า เป็นวิธีง่ายๆ11 ล้านแล้วเห็นไหมครับแป๊บเดียวเจมก็ได้เงินก็ได้เจมได้ตัวละ10อ่ะ ส่วนเงินอ่ะ ก็ได้ตัวละ1 ล้านนะครับเจมนี่ได้ตัวละ10ถือว่าเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเกิดไปตีบอสตามตรงมันจะอยู่ที่ตัวละ8นะครับสูงสุดวงเล็บสูงสุดนะแต่ละบอสแต่ละตัวจะได้เจมไม่เท่ากันนะเดี๋ยวไปตีให้ดู เกาะท้องฟ้าแล้วกันท้องฟ้ามีบอสเหมือนกันนี่ เจมจะได้เฉพาะบอสเท่านั้นนะแต่จะมีเฉพาะบางเกาะเท่านั้นที่จะได้ มอนด้วยอันนี้ได้ไอ้ดาบแสงนี่ได้ ราวๆ1 ใน 4มั้งได้ง่ายมากอันนี้เห็นไหมได้เจมแค่1นะ แต่ละตัวได้ไม่เหมือนกันนะ ป่าละเมาะป่าละเมาะได้เจมเท่าไหร่ผมไม่รู้ ขอดูหน่อย ไม่เกิดปะ เมื่อกี้27นี่น่าจะ ได้2นะป่าละเมาะได้2เนินต่ำอันนี้ไม่มีบอส ไอ้นี่ไอ้นูบไม่เอาไม่เสก ไอ้นี่มีบอสอยู่นี่ โอ้ยอาการไม่ค่อยดี ตบแม่งด้วยประตูตบตบตบประตูโดเรมอน ประตูนี่แรงมากนะผมบอกไว้ก่อนแต่ก็แพงมากด้วย เมื่อกี้29อันนี้น่าจะได้ตัวละ3นะ แล้วก็ ไอ้บอสพวกนี้รู้สึกว่าจะได้ตัวละ10เหมือนกันแหละมั้งไม่แน่ใจอันนี้ก็ได้ตัวละ10มั้งอันนี้ก็เป็นบอสนะหมู่บ้านแปลก เอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่บอสดิไอ้นี่มันเอาไว้สำหรับต่อสู้ เป็นสังเวียนอันนี้เป็นบอสนี่บอส นี่ตรงนี้จะมี เสียเวลาวะเฮ้ย ได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ อันนี้ได้มา6ไอตัวธรรมดานี่ได้ปะ ได้อันนี้ได้1ตัวต่อ1เจมนะ มันจะพอบางอันนี้นะบางเกาะ แต่ช่วงเกาะตั้งแต่ตรงหมู่บ้านแปลงนี้ไปก็เริ่มได้เลยนะ ไอ้นี่ก็เป็นเกาะหนวดขาวนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เจมนะ เริ่มไม่เหมือนที่คุยกันไว้ หนวดขาวนี่กระจอกมากเลยนะฮะเกิดเจอผลสั่นตื่น เมื่อกี้เท่าไหร่39ใช่ปะ39 4 5นี้ได้6เหมือนกันนะ ตัวนี้ได้6นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะได้7หรือ8นี่แหละ มีหมามาฟาร์มทุกทีเลยให้ตายสิ ขอกูรีวิวก่อนได้ไหม มันยิงรัวๆเลยเว้ย มันยิงรัวๆเลยมันยิงไม่ยั้งเลยเว้ยไอ้ปืนใหญ่นี่จริงๆผมก็อาจจะทำนะแต่ ขี้เกียจวะเปลืองตังค์ แม่งแพง ขอรีวิวก่อนเนอะตัวนี้ได้8โอเคตัวนี้ได้8นะครับ แบบนี้คนไทยเล่นเยอะนะทำไปเล่นไปผมบอกไว้ก่อนเลย ไปเซิร์ฟไหนก็เจอนะครับ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ขอทำปืนใหญ่หน่อยแล้วกันทำให้คุณผู้ชมได้ดูเลย อยู่ไหนวะ นี่ ปืนใหญ่มันของผมทำได้แล้วแหละแต่ของผมไม่ซื้อนะเพราะว่ามันแพง ถึงจะรู้วิธีการหาเงินที่ง่ายก็เถอะ นี่ ตรงนี้ ชิบหายแล้วโค้ดอะไรวะลืมไปแล้ว แต่มันจะอยู่ที่ประมาณ5ล้านนะผมก็จำโค้ดไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปต้องไปหาโค้ดก่อน <laughs> เอาเป็นว่า คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่านะครับโอเคครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย